โรงพยาบาลสิงห์บุรีตั้งอยู่ที่ 917/3 ถนนขุนสัน ตำบลบางพุทรา อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี มีเนื้อที่ทั้งหมด 33 ไร่ 2 งาน 62 ตารางวา เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2495 เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2498 มีเตียงคนไข้ 10 เตียง ด้วยเงินงบประมาณจากรัฐบาล สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข วิสัยทัศน์ เป็นผู้นำในการดูแลสุขภาพ ใช้ความรู้คู่คุณธรรม พันธกิจ พัฒนาความเป็นเลิศการดูแลสุขภาพในทุกระดับ พัฒนาความเป็นเลิศการบริหารจัดการโรงพยาบาลแห่งคุณภาพคู่คุณธรรม พัฒนาความเป็นเลิศทางวิชาการ เป็นแหล่งเรียนรู้และการจัดการความรู้ พัฒนาความเป็นเลิศเครือข่ายการดูแลสุขภาพเชิงบูรณาการ ร่วมกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น พัฒนาความเป็นเลิศการมีส่วนร่วมของชุมชนและสังคม โรงพยาบาลสิงห์บุรี เป็นสถานบริการด้านสาธารณสุขระดับโรงพยาบาลทั่วไป ขนาด 310 เตียง มีนายแพทย์วีรศักดิ์ครองลาภเจริญ เป็นผู้อำนวยการ บุคลากรทั้งสิ้น 846 คน ผู้ใช้บริการเฉลี่ยวันละ 899 ราย ดูแลสุขภาพประชาชนในเขตรับผิดชอบ จังหวัดใกล้เคียง และประชาชนทั่วไป ในอดีตที่ผ่านมา นับวันผู้รับบริการด้านการรักษาพยาบาลมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น อาคารสถานที่ในการให้บริการของโรงพยาบาลสิงห์บุรี มีพื้นที่คับแคบ และเป็นอาคารเก่าที่มีสภาพทรุดโทรม การจัดสรรงบประมาณจากรัฐบาลไม่เพียงพอ โรงพยาบาลสิงห์บุรีได้รับความเมตตากรุณาจากบุญบารมีของพระเดชพระคุณพระธรรมมุนี หรือหลวงพ่อแพรเขมังกโร และคณะศิษยานุศิษย์บริจาคเงินในการก่อสร้างอาคารบริการต่างๆ ให้กับโรงพยาบาลสิงห์บุรีดังนี้ ในโอกาสหลวงพ่อแพรเขมังกโร มีอายุครบ 80 ปี ในปีพุทธศักราช 2528 บริจาคเงินก่อสร้างอาคารหลวงพ่อแพร 80 ปี เป็นอาคารสูง 4 ชั้น มูลค่า 11,100,000 บาทถ้วน ปัจจุบันเป็นอาคารบริการผู้ป่วยสามัญ พิเศษ และห้องประชุมโรงพยาบาล ในโอกาสหลวงพ่อแพเขมังกโรมีอายุครบ 86 ปี ในปีพุทธศักราช 2532 บริจาคเงินก่อสร้างอาคารหลวงพ่อแพ 86 ปี เป็นอาคารสูง 2 ชั้น มูลค่า 7 ล้านบาทถ้วน ปัจจุบันเป็นอาคารบริการเอ็กซเรย์ ห้องประชุม และหน่วยงานสำนักงาน ในโอกาสหลวงพ่อแพเขมังกโรมีอายุครบ 90 ปี ในปีพุทธศักราช 2535 บริจาคเงินก่อสร้างอาคารหลวงพ่อแพ 90 ปี เป็นอาคารสูง 6 ชั้น มูลค่า 35,95,555 บาทถ้วน ปัจจุบันเป็นอาคารบริการผู้ป่วยสามัญและผู้ป่วยห้องพิเศษ ในโอกาสหลวงพ่อแพเขมังกโรมีอายุครบ 94 ปี เมื่อปีพุทธศักราช 2538 บริจาคเงินก่อสร้างอาคารหลวงพ่อแพเขมังกโร 94 ปี เป็นอาคารสูง 9 ชั้น มูลค่า 120 ล้านบาทถ้วน ปัจจุบันเป็นอาคารสำนักงานอำนวยการ บริการแผนกผู้ป่วยนอก บริการผู้ป่วยห้องพิเศษจำนวน 59 ห้อง และห้องประชุมโรงพยาบาล รวมมูลค่าบริจาคทั้งสิ้น 250 ล้านบาทถ้วน นอกจากนี้หลวงพ่อแพเขมังกโรยังได้ก่อตั้งกองทุนหลวงพ่อแพสำหรับโรงพยาบาลสิงห์บุรีด้วยทรัพย์สินเริ่มแรกของกองทุนเป็นเงิน 1 ล้านบาทถ้วน วัตถุประสงค์ของกองทุนคือจัดหายาเวชภัณฑ์และเครื่องมือเครื่องใช้ทางการแพทย์เพื่อบริการพระภิกษุสามเณรอาพาธในโรงพยาบาลสิงห์บุรี ใช้ในการซ่อมแซมบำรุงรักษาอาคารต่างๆที่หลวงพ่อแพบริจาคให้กับโรงพยาบาลสิงห์บุรีใช้ในกิจกรรมอื่นๆอันเกี่ยวกับการบริการพระภิกษุสามเณรอาพาธในโรงพยาบาลสิงห์บุรี ใช้ในกิจกรรมอื่นๆตามที่คณะกรรมการเห็นสมควร เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระคุณของพระธรรมมุนีหลวงพ่อแพเขมังกโรที่ได้แผ่เมตตาบารมีสร้างคุณประโยชน์อย่างอเนกอนันต์ให้กับโรงพยาบาลสิงห์บุรีการดำเนินตามรอยปณิธานของหลวงพ่อแพ คือการพัฒนาปรับปรุงสถานบริการโรงพยาบาลสิงห์บุรีให้มีคุณภาพเป็นที่พึ่งของประชาชนในยามเจ็บป่วยและเอื้อประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนทั่วไป โรงพยาบาลสิงห์บุรี คณะศิษยานุศิษย์ผู้อุปการะคุณกับโรงพยาบาลสิงห์บุรี ร่วมกันปณิธานสานต่อ คือการปรับปรุงมณฑปหลวงพ่อแพรที่หน้าอาคารหลวงพ่อแพร 80 ปี ภายหลังอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินแล้วเสร็จในเดือนมีนาคมศกนี้ โดยการปรับปรุงให้มณฑปมีความสวยงามสง่า ภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อมดี เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เมื่อพุทธศาสนิกชนได้มากราบไหว้รูปหล่อหลวงพ่อแพรเขมังกโร ที่บริเวณด้านหน้าอาคารหลวงพ่อแพร 80 ปี มูลค่าการปรับปรุงเป็นเงิน 2,300,000 บาทถ้วน ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระวิมลสุตาภรณ์เจ้าอาวาสวัดพิกุลทองพระอารามหลวง เป็นองค์อุปถัมภ์ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ คาดว่าแล้วเสร็จประมาณเดือนพฤษภาคมศกนี้ การจัดทำพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อแพรเขมังกโรที่ชั้น 9 อาคารหลวงพ่อแพรเขมังกโร เป็นการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ที่เป็นศูนย์รวมประวัติศาสตร์ของหลวงพ่อแพรเขมังกโร ที่มีคุณาประการกับโรงพยาบาลสิงห์บุรี ให้อนุชนรุ่นหลังได้มาศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ระหว่างวัดกับโรงพยาบาล มูลค่าการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์เป็นเงิน 1,133,500 บาทถ้วน ได้รับความเมตตาจากผู้อุปการะคุณกับโรงพยาบาลสิงห์บุรี ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ คาดว่าแล้วเสร็จเดือนพฤษภาคม 2555 การปรับปรุงห้องพิเศษ VIP เป็นการปรับปรุงห้องพิเศษธรรมดาให้เป็นห้องพิเศษ VIP เพื่อรองรับบุคคลสำคัญผู้มีอุปการะคุณเมื่อยามเจ็บป่วยเป็นกรณีพิเศษ กับบรรยากาศห้องที่มีความสะดวกสบาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก เปรียบประดุจอยู่บ้าน งบประมาณในการปรับปรุงเป็นเงิน 2 ล้านบาทถ้วน และเนื่องในโอกาสที่พระธรรมมุนีหลวงพ่อแพรเขมังกโร มรณภาพเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2542 เวลา 12:36 น.ณ หอผู้ป่วยพิเศษชั้น 9 ห้อง 901 ด้วยวัย 95 ปี 74 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2555 วันที่ 10 กุมภาพันธ์เป็นวันครบรอบมรณภาพของหลวงพ่อแพรเขมังกโร ครบปีที่ 14 โรงพยาบาลสิงห์บุรี ขอน้อมรำลึกถึงพระเมตตาคุณ โดยการจัดกิจกรรม พิธีทำบุญแสดงกตัญญูตาต่อพระธรรมมุนี คือวันที่ 9 กุมภาพันธ์ของทุกปี ให้บุคลากรโรงพยาบาลสิงห์บุรี จัดเป็นประเพณีสืบทอดของโรงพยาบาลสิงห์บุรีตลอดไป
เท่าที่ได้ก่อสร้างสาธารณประโยชน์มามากมายนั้น มีสิ่งหนึ่งที่อาตมาภาพพอใจ คือการสร้างโรงพยาบาลและอาคารผู้ป่วย เป็นการสร้างที่ตรงต่อความต้องการ เพราะได้พิจารณาเห็นด้วยตนเองว่า มีเกิดแล้วต้องมีเจ็บ และการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้น โรงพยาบาลเป็นสิ่งที่พึงปรารถนาของประชาชนผู้เจ็บป่วย
พระเผื่อแผ่คุ้มเกล้าเราชาวสิงห์ เมตตายิ่งล้ำค่ามหาศาล หลวงพ่อให้หลายคุณะ นาประการ คำสอนท่านให้ลูกดีมีหลักใจ ท่านเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่งานหมอ ตึกหลวงพ่อสวยสง่ากว่าที่ไหน สร้างสะพานงานราชหลวงท่านห่วงใย ลูกหลานใช้ได้สุดซึ้งพึ่งใบบุญ เปรียบหลวงพ่อคือหลักใหญ่ คล้ายโพแก้ว งามเพลิดแพร้วร่มบุญทานท่านเกื้อหนุน ลูกนกกา อาศัยใต้ร่มบุญ ได้อบอุ่นคุ้มเกตพ้นเพศภัย แทบดับดิ้นสิ้นหลวงพ่อก็สิ้นหลัก อาลัยรักใจแทบขาดหวาดหวั่นไหว ต่างเศร้าโศก โลกมืดดับ จับหัวใจ เทิดทูนไว้เพียงนาม พระธรรมมุนี